วันนี้เราจะมาเยี่ยมสี่แม่ลูกนะ แมวสี่แม่ลูกที่คลอดในคอกวัวน่ะ แต่ว่าระหว่างทางนะ ระหว่างทางนะเราได้ยินเสียงกบน่ะ เสียงกบเสียงเขียดร้องน่ะ เราก็เลยดูนะ ดูชัดๆน่ะ สรุปแล้วก็คือมีงูน่ะ กินกบกินเขียดน่ะ มันก็เลยส่งเสียงร้องนะ สำหรับกบเขียดน่ะ พอจะโดนงูกินน่ะ เนี่ย เราเข้ามาใกล้ๆแล้วนะเนี่ย เราไม่กล้าเข้าใกล้กว่านี้แล้วนะ ก็เห็นน่ะ เห็นน่ะ เป็นงูคาบกบอยู่น่ะ เนี่ย เราซูมให้ดูนะ พยายามซูมให้ดูนะ เพราะว่าเราเองก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้น่ะ ระหว่างทางนะ ระหว่างทางที่เราจะไปดูสี่แม่ลูกน่ะ ที่คลอดอยู่ในคอกวัวน่ะ กบไปแล้วนั่นน่ะ กบหลุดจากปากงูไปแล้วนั่นน่ะ น่ะ เห็นแต่งูอะโผล่หัวอยู่น่ะ ก็รอดไปนะ กบน่ะรอดไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแมวนะ เข้าไปดูแมว เอาอาหารไปให้แมวน่ะ เนี่ย ระหว่างทางนะเนี่ย ระหว่างทาง เอ้า เหมือนจะไม่เห็นแล้วเนี่ย เราไม่เห็นแล้วนะ ปกติมองมาไกลๆก็จะเห็นแล้วล่ะ เขาจะแอบอยู่หัวมุมอย่างเงี้ย มาวันนี้ไม่เห็นเขาแล้วน่ะ เนี่ย เขาก็หอบลูกไปไหนแล้วล่ะ เขาตกใจนะ วันนั้นน่ะ ที่เรามาเจอเขาน่ะ เขาตกใจนะ นี่เนี่ย วันหลังมาเราก็แอบดูเส้นทางเขานะ ว่าเขาจะไปไหนน่ะ คือถ้าเห็นคนมาน่ะ ปกติแมวนะ ถ้าแมวที่เราไม่ได้เลี้ยง แมวที่เราไม่คุ้นเคยน่ะ ถ้ามีใครมาเจอน่ะ เขาจะตกใจแล้วเขาก็จะหอบกันหนีนะเนี่ย เหมือนวันนี้น่ะ ที่เรามาหาเนี่ย เราก็อุตส่าห์ว่าจะเอาอาหารเอาอะไรมาให้เขากินน่ะ แต่เราไม่เจอแล้วไง เนี่ย เราไม่เจอแล้วอะ เราก็พยายามมานะ วันนี้เรามาสองครั้งเนี่ย เรามาสองครั้งเราก็มาถ่ายให้ดูเนี่ย เราก็ไม่เห็นน่ะ ก็คือเราไม่รู้ไงว่าเขาหอบลูกไปไหนไง ปกติเขาก็จะเลี้ยงอยู่ตรงนี้แหละ สำหรับไอ้แมวสี่แม่ลูกที่คลอดในคอกวัวน่ะนะ ที่เห็นในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย สี่ตัวเนี่ย สี่ตัวแม่ลูกเนี่ย ปกติเขาจะอยู่นี่แหละ อยู่หัวมุมนี่แหละเนี่ย อยู่หัวมุมคอกวัวเนี่ย ตรงเนี้ยนะ แต่มาวันนี้เราไม่เห็นแล้วอะ เขาก็หอบลูกหนีเราน่ะนะ เขาก็กลัวเราแหละ ดูท่าทางเขาตกใจไง คือเรามาเห็นเขาดูท่าทางเขาตกใจไง มาวันนี้เขาก็หอบลูกหนีไปแล้วน่ะ เราก็พยายามนะ พยายามดูเส้นทางเขานะ ว่าเขาจะพาลูกไปไหน ก็ติดตามเขาตลอดนะ เพราะว่าตัวแม่เนี่ยจะไปขอข้าวกินเรื่อยเลยนะ คือจะไปโผล่หน้าให้เห็นเรื่อยแหละ คือเขาหิวเขาจะไปโผล่หน้าให้เห็นเรื่อยแหละ แต่ว่ามาวันนี้เราไม่เห็นแล้วไง เราก็เดินมาดูแหละตามเส้นทางนี้นะ ตามเส้นทางที่เขาเดินมาเนี่ย เราเดินมาดูนะว่าเขาหอบลูกเขาหนีมันมาอยู่ตามเนี่ย ตามกองฟางตามอะไรนี่หรือเปล่าอ่ะ คือเราอยากให้เขากินข้าวแหละ เนี่ย ตัวนี้นะ เวลานั้นมาน่ะ เขาจะมานอน เหมือนมาขอข้าวกินแหละ มานอนรออย่างเงี้ย รอให้อาหาร เสร็จแล้วเขาก็จะไปนี่นะ เส้นทางของเขาเนี่ย เขาจะไปอยู่นั่นน่ะ อยู่กองฟางแหละ เท่าๆที่เราเห็นน่ะ แต่ว่าเวลาเราเดินไปหาก็ไม่เจอนะ ไม่เจอลูกเขานะ เนี่ย เวลานั้นมาเขาจะมาหาที่บ้านอย่างนี้แหละ ก็คือเราไม่รู้ไงว่าเขาพาลูกไปอยู่ไหนไง ก็ว่าจะเอาอาหารไปให้ลูกเขาด้วยแหละ แต่เราไม่เห็นแล้วไง มาวันนี้เราก็เห็นแต่คอกวัวร้างอย่างนี้แหละ ก็ไม่เห็นสี่แม่ลูกแล้ว เราเองก็ไม่รู้นะว่าเขาจะหอบลูกไปอยู่ไหน ด้วยความตกใจแหละที่เรามาเห็นเขาน่ะ เขาก็เลยหอบลูกหนี ก็จะเห็นแต่ที่ว่างเปล่าอย่างนี้แหละ